สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับผมปานขวัญแฟมิลี่นะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะครับเนาะ วันนี้นะครับก็ พ่อควานนะครับ ก็กำลังมาจากรับหญ้านะครับผมนะครับ รับหญ้าเสร็จนะครับ แล้วก็ ได้เอาไปไว้ที่ข้างบนนะครับผมที่ไร่นะครับ แปลงใหม่นะครับ แปลง6 ไร่นะครับ เอาไปไว้นะครับ <coughs> เอาไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็ตอนเย็นก็จะได้ไป ตัดยอดนะครับ มาให้กับ แม่หญิงกับคุณป้าส้มโอนะครับ ไว้ทานนะครับ ลำต้นนะครับ เราก็จะได้เอาปลูกนะครับผม อันนี้ก็จะช้าหน่อยนะครับ <laughs> ก็เลยมาถึงก็มาเห็นน้องหลับพอดีเลยนะครับ วันนี้ <laughs> หลับแต่เช้าเลยนะครับนี่ ไปตัดหญ้าเด้อ เอารถไปตัดหญ้าเลย หลับปุ๋ยเลยนะครับผมแม่แม่ FC นะครับ <laughs> สาวน้อยร้อยชุดของเรานะครับผม นี่ก็มาดูน้องหลับก่อน <laughs> ดูหลับแล้วนะครับ วันนี้ก็ครึ้มมาแล้วนะครับผมนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว วันนี้ไม่รู้ โอ้ดำปึ๊ดมาเลยนะครับผมนะครับ วันนี้ <laughs> ก็ยังดีนะครับพ่อควานเอาหญ้าขึ้นไปไว้แล้วนะครับ ถ้ายังไม่ได้เอาขึ้นไปไว้นี่อยู่ คงหนักนะครับลงขึ้นไปไม่ได้นะครับผม เพราะว่าทำถนนใหม่นะครับกลัวจะติดนะครับไปไม่ได้นะครับ หลับปุ๋ยเลย ตาอ้วนของเราหลับแล้วนะครับผม แม่ๆ FC <laughs> ตาอ้วนหลับเลย หลับแล้วก็อ้าปากซะด้วย แม่หญิงก็กินแบบอร่อยเลยนะครับ แม่หญิงก็กินแบบอร่อยเลย ดูเคี้ยวนะครับ โอ้โห ดูกิน ดูแม่หญิงกินนะครับ ใบเขียวๆ นะครับ น่ากินอร่อย กินแล้วนอนนะครับผมนี่ กินแล้วนอนพักผ่อนกายานะครับนี่ <laughs> เด็ก รปภ. นะครับผมนี่ เป็นยาม กลางคืนไม่รู้จักหลับจะนอนนะครับผม เล่นอย่างเดียว นอนก็ไม่เกิน 3 ชั่วโมงนะครับ นอกนั้นก็ตื่นขึ้นมาก็เฝ้าแม่หญิงนะครับ เป็นยาม ตาอ้วนของเรานะครับผม แม่ๆ FC เป็น รปภ. หมูอ้วน หมูอ้วนก็ยังไม่ได้ลงอ่างหลาย <laughs> เป็นเดือนแล้วนะครับผมนี่ อาบแต่สายยางเลยนะครับผม หมูอ้วนนะครับผม หมูอ้วนหลับครับ หมูอ้วนหลับนะครับ วันนี้บรรยากาศให้นะครับ หมูอ้วนก็หลับเลย หมูอ้วนหลับนะครับ แม่หญิงก็กินอย่างเดียวเลย แม่หญิงเราเนี่ย แม่หญิงก็กินนะครับนี่ กินแบบอร่อยนะครับ หมูอ้วนหลับแล้ว หมูอ้วนหลับแล้ว ตาอ้วนหลับแล้ว บรรยากาศให้นะครับ <laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ แล้วก็มีเสียงดนตรีด้วยนะครับ ก็หลับสบายเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปของน้องปานขวัญนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับครอบครัวน้องปานขวัญด้วยนะครับ สวัสดีครับผม